สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเรานะคะในคลิปเปิดกรุสติกเกอร์ part 2นะคะ ก็ทิ้งห่างจาก part 1ค่อนข้างนานนะคะ ใครจำไม่ได้ว่าเฮ้ย part 1มีอะไรก็กลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ part 1ก็เป็นการให้ดูสติกเกอร์บางส่วนนะคะ ที่เรามีเนาะแล้วก็สะสมนะคะ ก็ช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงที่แบบ ยังไม่ค่อยกล้าใช้สติกเกอร์นะคะ แต่พอสะสมไปมากๆ นานๆเข้าเนี่ยก็แบบ เฮ้ย เราจะมีสติกเกอร์สวยๆไว้ทำไม ในเมื่อเราไม่ติดใช่ไหม ก็ช่วงหลังก็เลยมีการใช้สติกเกอร์ไปบ้างนะคะ อย่างที่เห็นตอนนี้นะคะ อันนี้คือเรา รื้อสติกเกอร์ที่เราใช้นะคะ ใช้แบบใช้จริงๆนะ ใช้บ่อยๆ ออกมาให้ทุกคนดูกันนะคะ คือจริงๆมันก็มีมากกว่านี้แหละ แต่ว่า มันไม่ใช่สติกเกอร์ที่เราแบบใช้บ่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะมาแนะนำสติกเกอร์ที่ใช้ง่ายๆด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบ สะสมสติกเกอร์แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปติดอะไรดีหรือว่า ลังเลว่าจะใช้ดีไหมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสติกเกอร์ประมาณไหนนะคะที่ เอามาใช้เนาะแล้วก็ใช้ง่ายๆนะคะ ใช้ง่ายในความคิดของเราคือติดแล้วก็โอเค happy ติดแล้วก็เออสวยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูพวกของที่เราเอาสติกเกอร์ไปติดด้วยเนาะนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มเลย เริ่มที่เจ้าสติกเกอร์อันนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใคร เห็นในทวิตอะไรอย่างเงี้ยในIG ของคนเกาหลีเนาะ ก็คือเขาจะมีสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้นะคะ ไว้ตกแต่งการ์ดนะทุกคน ก็ตอนนี้กระแสสะสมการ์ดตกแต่งการ์ดอะไรอย่างงี้มาแรงมากนะคะ ก็ คนเกาหลีก็สรรหาสรรทำนะคะ ก็คือเอาสติกเกอร์พวกเนี้ยเอามาลอกแล้วก็ติดเป็นคำๆนะคะ เออ นั่นแหละเอามาตกแต่งนะคะ แล้วคือแบบมันสวยมากทุกคน มันเป็นสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ เป็นสีทองแล้วก็สีเงินนะ อันนี้คือเราไม่ได้เอามา <laughs> ตกแต่งการ์ดหรอก เราไม่ได้สะสมการ์ดนะคะ ก็เอาไปติดแบบพวกหลังเคส หรือว่าเอาไปติด ของอื่นๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็ วงการเรซินก็เอาไปใช้ตกแต่งหน้าปัดเรซินเหมือนกันนะคะ อย่างอันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบสีขาวนะคะ ก็คือฟอนต์เนี้ยมันมีหลายสีนะ อันนี้เราซื้อแค่สีเงินกับสีทองมานะคะ ยังไม่ เดี๋ยวไว้เอาให้ดูว่าเราเอาอันนี้ไปติดอะไรนะคะ ก็มีหลายขนาดนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กขนาดใหญ่เนาะ สีเงิน แล้วก็ อันนี้มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะคะ เป็นอันเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เขาเอาไปติดเรซินกันนะคะ แล้วก็ตกแต่งการ์ดเนาะ อันนี้ก็เป็นสีทองเหมือนกัน คิ้วๆนะคะ ต้อง pre-order เอานะ แต่รู้สึกว่าน่าจะหาซื้อไม่ยากแล้วมั้ง เพราะว่ามีคน pre เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นสติกเกอร์เล็กๆแบบนี้ เป็นมินิสติกเกอร์นะคะ อันนี้ซื้อที่ iFound นะ ราคาเท่านี้เลย 60 บาทนะคะ อันนี้ก็ของแบรนด์ Stick With Me นะคะ เป็นเล็กๆแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เราก็ได้ใช้บ่อยเลยนะ เพราะว่าเอาไปติดคีย์บอร์ดเงี้ย อันนี้ไม่ได้ติดนะ แบบคีย์บอร์ดอันอื่นอะไรเงี้ย เอาไปติดคีย์บอร์ด เอาไปติดของเล็กๆ ติดเคสอะไรเงี้ย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นด้านๆแบบนี้นะ แล้วก็มันไม่ค่อยลอกด้วยนะคะ ใช้ก็มันก็ติดทนดีนะ แต่ว่าด้วยความที่เขาอันเล็กใช่ไหม เพราะงั้นเราเลยต้องมีสิ่งนี้ทุกคน สิ่งนี้ก็คือที่คีบสติกเกอร์นะคะ เวลาใช้ก็ ทำแบบนี้ เราไม่รู้ว่าเราใช้ถูกไหมนะ แต่คือเราจะแบบว่าแอ่นสติกเกอร์แบบนี้ แล้วก็ใช้ที่คีบเนี่ยคีบออกมานะคะ อย่างนี้ แล้วก็เอาไปติดเนาะ ก็ตั้งแต่มีไอ้ที่คีบนี่ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเวลาจะติดพวกสติกเกอร์ตัวอักษรอะพวกเนี้ย คือมันเล็กมากทุกคน แล้วแบบลำพังนิ้วอ้วนๆอย่างเราเงี้ย เอาไปติดก็คงจะเบี้ยวนะ ก็เลยมีที่คีบเอาไว้นะคะ เป็นตัวช่วยเนาะ อันนี้ก็ซื้อที่ iFound เหมือนกันนะคะ อันละ 60 บาทมั้ง ก็มีประโยชน์ดีนะคะ ใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่สติกเกอร์อย่างเดียว แล้วก็มีเป็นอันนี้ด้วย อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ คือที่ยังไม่ได้ใช้เพราะว่ารู้สึกว่า คือตอนซื้อก็เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อใช่ป่ะ แต่พอได้มาก็รู้สึกว่า ทุกคนตัวอักษรมันน้อยมากเลยอะ แล้วแบบเหมือนมันมีแค่ครบ alphabet อะค่ะ ก็คือ ถ้าคำแบบไม่ยาวมากก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ย แต่ก็ สวยดีนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้อะ เดี๋ยวไว้หาโอกาสใช้ดู cute มาก อันนี้ก็ซื้อ iFound นะคะ ส่วนใหญ่ซื้อ iFound หมดเลยนะ ถ้าเป็นสติกเกอร์นักวาดนะคะ นักวาดไทยเนาะ แต่ว่าสติกเกอร์เกาหลีอะไรเงี้ยก็อาจจะซื้อที่ Daddy นะคะ เพราะว่าเขามีimport นักวาดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์แถมจาก pre-order ตุ๊กตานะคะ ก็เป็นลายดอกไม้ธรรมดาไม่มีอะไรนะ เขาแถมมา2แผ่น อันนี้ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์หน้ายิ้มอันนี้ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แถมนะคะ จำไม่ได้ว่าซื้ออะไรมา แล้วเขาแถมให้นะคะ แต่อันนี้เนื้อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ แบบว่ามันบางนะ แล้วก็น่าจะลอกง่ายนะคะ นี่เห็นปะ มันลอกง่าย ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าสติกเกอร์อย่างนี้เนี่ย เอาไปติดหน้าตาแบบอย่างเงี้ย เอาไปติดก็ cute ๆดีนะคะ เราจำไม่ได้ว่าเป็นของแบรนด์อะไรอะ แต่อันนี้ที่เขาแถมมาเขาน่าจะทำเองนะคะ เหมือนจะมีที่เราซื้อ ที่เขา import จากอเมริกาค่ะ มันเป็นสติกเกอร์แบบที่เราติดกันตอนเด็กๆนี่แหละ แต่ว่าจริงๆเขามีแบรนด์นะทุกคน เราไม่ชัวร์ว่าเขาคือแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ชื่อแบรนด์ Merry Mingle นะคะ ใช่ไหมนะ มันคือ <laughs> เขาบอก Made in USA อะ เราไม่แน่ใจว่าแบบเป็นถูกลิขสิทธิ์หรืออะไรยังไงหรือเปล่า แต่อันนี้เราซื้อที่ iFound นะคะ ราคาก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เลย ไม่ชัวร์ว่า import หรือว่า เป็นคนเอาไปทำอีกหรือเปล่า นี่ไม่ชัวร์จริงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เราก็ซื้อที่ iFound เนาะ ก็จะมีเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ ก็เป็นน้องหน้ายิ้ม เป็นรูปหัวใจ เป็นดาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาแต่งก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ก็ด้านในมันอย่างเงี้ย เป็นแบบนี้ ก็เอาไปแต่งพวกหลัง iPad อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิวๆดี เห็นปะ เป็นวิบวับวับ คือตอนนี้แบบสติกเกอร์แนว 90 มันกลับมานะคะ แบบพวกสติกเกอร์หัวใจ สติกเกอร์หน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีไอ้พวกนี้เยอะนิดนึง แต่ว่าสติกเกอร์ fan art cute ๆก็ยังซื้ออยู่นะ ตอนแรกก็ตั้งมั่นไว้แล้วแหละว่าจะไม่ซื้อสติกเกอร์แล้ว แต่แบบเข้า iFound ไปทีไรก็โดนสติกเกอร์ทุกทีอะทุกคนมันน่ารักอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่ได้จาก iFound เหมือนกันนะคะ เป็นแบรนด์นี้ Johnny Bear Saw นะคะ ก็เป็น fan art น้องหมีนะ NCT น้องหมี ยังไม่ได้ใช้เลยอันเนี้ย ไม่กล้าใช้อะ มัน cute เกิน <laughs> แต่ว่าวันนี้จะมาบอก trick ที่จะให้ทุกคนใช้สติกเกอร์ไม่ใช่หรอ แต่ว่าตัวเองก็ยังไม่กล้าใช้นะคะ คือสติกเกอร์ที่จะเอาไปใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสติกเกอร์ที่แบบเน้นปริมาณ สติกเกอร์ที่แบบปริมาณเยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบทุกอย่างมีอย่างละหนึ่งก็ยังไม่กล้าใช้ใช่ป่ะ แต่แบบพอเป็นสติกเกอร์ที่แบบอย่างเจ้าหน้ายิ้มอย่างเงี้ย เนี่ยมีหลายอันเนี่ยก็จะกล้าเอาไปใช้นะคะ อันนี้ก็ไปใช้เหมือนกันนะ นี่เป็นสติกเกอร์กลมนะคะ ของแบรนด์ Perms นะคะ ซื้อไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไป2หลุม2จุด คือจริงๆสติกเกอร์อันเนี้ยโดนถมอยู่ในเก๊ะนะ แล้วก็ไม่ได้หยิบมาใช้สักทีนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาถ่ายคลิปก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะเอาไปใช้นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ของแบรนด์นี้เหมือนเดิม ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็มีน้อง Perms อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ จริงๆสติกเกอร์ของแบรนด์ Perms เนี่ยเขาเนื้อดีนะ เป็นเนื้อด้านๆนี้ เป็นด้านๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเอาไปติดหลังเคสหรือว่าติดคอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถูกเสียดสีบ่อยๆอ่ะ มันอาจจะลอกได้นะคะ เพราะเป็นเนื้อด้านเนาะ มันเป็นเคลือบนะคะ เวลาติดหลังเคสเนี่ยแนะนำให้หาแผ่นใสอะไรก็ได้ เป็นถุงใสอะไรเงี้ย แล้วก็ติดสติกเกอร์ลงไปทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราใส่เคสเนี่ย เราก็ใส่อันเนี้ยเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เอาเคสแปะทับลงไปนะคะ มันก็จะไม่ทำให้โทรศัพท์เราเลอะ แล้วก็ไม่ทำให้เคสเราเลอะด้วยนะ แล้วสติกเกอร์ก็จะไม่ลอก แถมยังเปลี่ยนได้เรื่อยๆด้วยอะทุกคน แบบเลิศมาก อันนี้เราก็ทำเองนะคะ ทำใช้เองนะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้เอาไปใส่หลังเคสเลยนะ คือทำเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย คือแบบมีหลายอันนะคะ อันนี้ก็แบบผลงานชิ้นเอก ชอบมาก ก็ประมาณนี้นะคะของ Perms เนาะ อันนี้ก็เป็น Watery Sticker นะคะ เป็นสติกเกอร์เรซินของ Recorder นะคะ เราซื้อที่ Daddy เหมือนเดิมเนาะ ก็อันนี้ได้1แผ่นนะคะ ใน1 Packaging ก็จะได้แค่1แผ่นนะ แล้วก็น้องมีหลายขนาดหลายสีนะคะ ก็เลือกใช้ได้เนี่ย อย่างอันเล็กๆอันเนี้ย คือถ้าเกิดว่าใครใช้ iPhone ที่ อย่าง iPhone 8 อะไรเงี้ย มันก็มีที่ว่างให้ติดบนโทรศัพท์ใช่ไหม ก็ไปติด เพื่อนเราก็ติดนะ น่ารักมาก แล้วก็นี้เป็นสติกเกอร์แถมนะคะ จากที่เราซื้อเคสเนาะ ก็เขาก็แถมเป็นสติกเกอร์ให้ไปตกแต่งหลังเคสนะคะ custom เอง แล้วก็ทุกคนแบรนด์นี้น่ารักมาก น่ารักมากๆเลย นี่เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ ACA นะคะ เราจำชื่อแบรนด์เต็มๆเขาไม่ได้ทุกคน แต่ว่าแบรนด์นี้น่ารักมากนะคะ มีขายใน iFound นะ คือเส้นเขาน่ารักมากทุกคน มัน cute สุดๆไปเลยอะ อันนี้ 50 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้อันเล็กเนาะ อันเล็ก 30 บาทนะ cute มากทุกคนดูสิ เนี่ย แบบเส้นเขาน่ารักมาก เราใช้รูปดาวไป2อันนะคะ แต่ว่าอันอื่นยังไม่ได้ใช้นะ คิดว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคต <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์แถมนะคะ จากแบรนด์ T-Month นะคะ เป็นแบรนด์ที่เราซื้อประจำเนาะ คลิปที่แล้วก็มีนะคะ คลิปนี้ก็มี แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคลิปสติกเกอร์แบบ 7 8 9 10 อะไรเงี้ย ก็น่าจะยังมีแบรนด์นี้อยู่ อันนี้ก็แบรนด์เมื่อกี้นะคะ ACA เนาะ ที่เราแนะนำไปนะ ทุกคนลองไปดูได้นะคะที่ iFound เนาะ แล้วก็เหมือนเขาจะมีในเว็บ iFound ด้วยนะคะ ทุกคนลองหาดูนะ แล้วก็อันนี้เป็นของแบรนด์ Roman นะคะ Roman Cops นะ Brunch Butter นะ ที่เป็นไอ้น้องขนมปังเนี่ย อันนี้เราก็ซื้อเป็นสติกเกอร์มานะคะ ซื้อจากพารากอนนะ ก็ขายแผ่นหนึ่งประมาณ150นะคะ ก็ราคาแรงอยู่ แต่ว่าเขาเป็น removable sticker คือแปะเข้าไปแล้วก็ลอกออกได้โดยที่ไม่ทิ้งคราบกาวนะคะ เหมาะกับคนแบบขี้เบื่อนะ ติดติดแล้วก็เบื่อแล้วก็ลอกอะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่ เหมาะกับติดคอม ติด iPad อะไรอย่างงี้มากเลยนะ เนื้อแบบนี้ เราก็ชอบซื้อนะคะ แต่ว่าราคาเขาจะแพงกว่าสติกเกอร์เนื้อปกตินิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์แบรนด์ MM Heartstone นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ชิ้นๆนะที่เราซื้อ อันนี้เราสั่งกับแบรนด์โดยตรงนะคะ เขาขายใน Line My Shop เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ แนวๆนี้นะคะ Burnout Syndrome ต่างๆ ก็จะเป็นแนวแบบกราฟิกอย่างนี้นะคะ สวยดีนะทุกคน เนี่ย เนื้อสติกเกอร์ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ราคาจำไม่ได้อะว่าเท่าไหร่ น่าจะร้อยกว่าบาท เอ๊ะ หรือ80บาทวะ จำไม่ได้ทุกคน <laughs> ซื้อมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไปครั้งหนึ่ง ใช่ ว่าจะเอามาตกแต่งหลังเคสแบบไออันเมื่อกี้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย ว่าจะเอามาแต่งแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีเวลาทำเลยทุกคน แล้วก็ถัดมาเป็นสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็จำไม่ได้ว่าได้มาจากไหนอะ <laughs> ลืมอะจำไม่ได้เหมือนกันว่าได้จากไหนนะคะ แต่ว่าก็เป็นตัวอักษรสีคิ้วๆอย่างนี้นะ เราก็เอาไปแต่งไดอารี่นะคะ เป็นเจ้า planner นี้ของเราเอง เป็นเจ้า planner นี้นะคะ แล้วก็ นี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปแต่งแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น planner ที่เน้นย้อนเวลาเขียนเอานะคะ แบบว่า plan มีไว้เพื่อเลื่อนนะคะ <laughs> ทุกคนอย่าทำตามนะ มันไม่ดี plan มีไว้เพื่อเลื่อนไม่ได้นะคะ plan มีไว้ทำตามนะ แต่ว่าเราแบบไม่ได้เขียน planner นานก็เลยแบบเขียนบ้างไม่เขียนบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะเนื้อเขาจะเป็นแบบมันๆแบบนี้ เนื้อดีเลยแหละแล้วก็มีสติกเกอร์อันนี้ ที่ทุกคนเห็นบนนี้นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้นะคะ ก็อันนี้เราสั่งกับนักวาดโดยตรงนะคะ แล้วก็ต้องรอเขาเปิด pre อะก็คือเป็นแอคนี้นะคะ To NCT and Back นะ ก็เขาทำเป็นสติกเกอร์ fan art นะคะ เราไม่ชัวร์ว่าเขามีลงที่ร้าน Prop Shop ร้านไหนหรือเปล่านะ ก็อันนี้เรา pre กับเขาโดยตรงเนาะ เนื้อสติกเกอร์ก็เป็นแบบมันๆนะคะ มันเรียกว่ายังไงอะมันเป็น matte ๆอย่างเงี้ย โอเคอยู่เลย แบบเนื้อดีเลยแหละ แล้วก็ชอบงานเขาด้วยนะคะ แบบว่าทำออกมาสวยนะ คุมโทน จะหมดยังเนี่ย โอ๊ย จะหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ ซื้อจาก น่าจะเว็บ iFound นะ น่าจะเว็บ นี่ แบรนด์ 2 อันนะคะ น่ารักมากเลยทุกคน Cat are Liquid นะคะ ก็อันนี้เป็นภาพน้องแมวเนาะ แบบ stretch ต่างๆนะคะ มันนิสัยเหมือนแมวเราเลยอะ ไอตัวเนี้ย เห็นแล้วก็แบบ เออ น่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะ ก็มีแปะคอมอยู่ ทุกคนเห็นปะ ด้านนั้น ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีสุดท้ายแล้ว สุดท้ายยัง ยังไม่สุดท้าย อันนี้เป็น removable sticker เหมือนกันนะคะ ก็คือจะเนื้อเหมือนเจ้าสติกเกอร์ขนมปังเมื่อกี้นะคะ ก็คือแปะไปแล้วก็ลอกออกได้นะ แต่ว่าของเจ้าขนมปังเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเนื้อพลาสติกนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อกระดาษนะ เรายังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าอยู่ก้นๆลิ้นชักนะคะ อาจจะเอาไปใช้นะ อันนี้เป็นรูปแบบ Midnight Meal นะคะ ก็คือเป็นอาหารที่ขายในโพชา โพชาก็คือร้านอาหารที่เสิร์ฟเหล้าของเกาหลีนะคะ ก็มีเป็นกับกงกับแก้มนะ เป็นจาจังต่างๆนะคะ น่ารักดีนะ ของแบรนด์ T Months นะคะเมื่อกี้ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้เราจำไม่ได้ว่าได้จากที่ไหนอะ เพื่อนให้มานะคะ ก็เป็นชื่อ member นะ แล้วก็เนี่ยเราดึงจอนนี่ไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าสติกเกอร์ที่มันแหว่งๆมันหายไปไหนนะ ก็อันนี้เขาก็ทำเป็นแบบแนวกราฟิกนะคะ แล้วก็เป็นชื่อ member น่ารักดีนะ ก็เป็นสติกเกอร์ที่เราใช้ช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะไปอยู่หลัง iPad เรานะคะ นี่เลย นี่ อันนี้ก็จะมีน้องแมว 3 months ใช่ไหม แล้วก็ <laughs> อันนี้แบบเป็นสติกเกอร์ที่ได้จากพัสดุที่เขาแบบร้านเขาส่งมาอะไรเงี้ย ก็มาแปะข้างหลังนะคะ นี่มันคืออันนี้นะ จอนนี่นะคะ มาจากแผ่นนี้นะ นี่เห็นไหม แล้วก็มีสติกเกอร์ 3 months ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ burn out จากสติกเกอร์แพ็ค MM Heartstone เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้สติกเกอร์จากนักวาดนะคะ ที่เป็นกราฟิกเนาะ แล้วก็มีน้องตรงนี้เล็กๆด้วยนะคะ เป็น fan art ไฮคิวนะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นสติกเกอร์ fan art จากเรื่องไฮคิวนะคะ ไม่รู้ทุกคนอยากดูกันไหม ไม่รู้ทุกคนอยากดูกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองเปิดๆให้ดูแง้มๆให้ดูเล็กๆน้อยๆละกัน ก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ นี่ fan art ไฮคิว เป็นอันเล็กๆอย่างนี้ อันนี้ต้อง pre-order เอานะคะ เรา pre-order จากนักวาดเกาหลีหมดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะแถมให้แหละ เราไม่ค่อยซื้อหรอก อันนี้เขาก็แถมให้ แต่ที่แถมให้จะเป็นแบบไม่ไดคัตนะคะ ไม่ไดคัตก็คือเขาจะแบบไม่ได้ตัดเป็นตัวๆมาให้เรา เราต้องไปตัดเองนะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ ที่เราไปแปะ iPad เมื่อกี้นะคะ ก็สั่งเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งก็ได้2แผ่นนะ ก็คือคนที่ชอบเก็บแล้วก็ชอบแปะก็ถูกใจนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย อันนี้ก็แบบเป็นอันเล็กๆนะคะ เราก็แบบไว้ใช้แปะพวกจดหมายหรืออะไรแบบพวกโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ย ส่งให้คนอื่นนะคะ ก็แปะลงท้ายเล็กน้อยน่ารักกรุบกริบนะคะ มีติ๊กเกอร์แถม ทำไมติ๊กเกอร์แถมเยอะจัง เป็นนางชอบของแถม <laughs> อันนี้เป็นติ๊กเกอร์แถมนะคะ เป็นน้องแมวจากโรงเรียนอินาริซากินะคะ นี่น่ารักมากเลย แล้วก็มีน้องอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ชิ้นๆนะ ได้แถมเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมของแถมเยอะ เฮ้ย เหมือนจะยังไม่เคยแกะ โอ้ my god ซื้อของยังไงนี้ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นน้องๆอินาริซากินะคะ คิ้วมาก แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ A อะไร อันนี้เรียก A อะไรเอ่ย น่าจะไซส์ B5 หรือเปล่า ไม่ชัวร์ว่าไซส์อะไรนะคะ แต่ว่าเขาทำเป็นสติกเกอร์ fan art นะคะ แบบไม่ die cut นะ เนื้อจะเป็นแบบด้านๆกระดาษกระดาษอย่างนี้นะคะ ก็แบ่งไปตามโรงเรียนเนาะ นี่ น่ารักมากทุกคน เวลาใช้เราเห็นเขาจะแบบตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใช้กันนะคะ แต่ว่ายังไม่มีความกล้าพอที่จะตัดนะคะ ก็เลยวางไว้อย่างนี้ก่อน โอเค ก็กู่สติกเกอร์เราก็ประมาณนี้นะคะ ดูเหมือนจะไม่เยอะใช่ไหม แต่จริงๆมันเยอะนะทุกคนดูสิ มันเยอะมากเลยอะ แบบมีทั้งที่ใช้แล้วก็ไม่ใช้นะคะ คือส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปแปะหลังเคส เอาไปแปะกับ iPad อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีแปะ Nintendo ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูทุกคน นี่มีแปะอย่างนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม ก็ใช้สติกเกอร์จากแบรนด์ Stick with me เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีแปะด้านหลังแบบนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ตัวอักษรที่เราใช้นะคะ เวลาใช้ก็จะใช้ตัวที่คีบที่บอกเมื่อกี้นะคะ มันจะได้ไม่เบี้ยวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกรุสติกเกอร์วันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกรุสติกเกอร์รอบ2เรารู้สึกว่าสติกเกอร์มันสไตล์ต่างจากที่เคยซื้อไปประมาณนึงเหมือนกันนะคะ ทุกคนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ เราอ่านหมดทุกอันเลยจริงๆ มี feedback ยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ ในช่อง MadeIn1997 ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย